สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ
เงี้ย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 
พบกับช่องน้องนาตยาแม่วาสนา family นะคะ วันนี้นาตยาได้ของเล่นใหม่แล้วนะคะ ไปยืมไปยืมน้องใหม่มานะคะ <laughs>
อ๋อ
ไปยืมลูกบอลน้องใหม่มา
ปากไม่ให้
<laughs> ดูนาตยาเล่นลูกบอลนะคะ ถูกใจเลยค่ะ
น่ะ ปัดอีกแล้ว
ไปแล้วด้านหลังแล้วลูกด้านหลังแล้วลูก แกล้งแกล้ง แล้วแล้วแจ็คแล้ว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 แจ็คระวังด้วยนะลูก เรียบร้อย เอามาทางนี้ลูกเอามาทางนี้ อยากได้บอลกับน้องนะ อย่าแย่งน้องนะ ไหนขอบคุณค่าสวยๆก่อน อยากได้ขอสวยๆก่อน สวยๆยังไง ดูอาการอยากได้นะคะ
อะไรพี่พี่ขอบคุณแล้ว
นะ อ่ะอ่ะ
ไหนขอบคุณค่าสวยๆ
ไหนแล้ว ไปแล้วไปแล้ว
ดูนะคะนาตยาดูนาตยานะ ไม่ได้ไม่ถึง
โอ้ตกล่องไปแล้ว
เปิดแล้วนะเปิดแล้ว
แม่วาดบอกเขาเล่นอะไรกันเนาะ ไหนขอบคุณค่าสวยๆก่อน เดี๋ยวน้องเอาให้ขอบคุณค่าสวยๆก่อนทำยังไง
ไปล้างก่อน
สวยๆทำยังไงลูก โอ้มันเปิดแล้วลูก
ใช่
ไม่เป็นไรหรอกให้พี่นัตยาเล่นเลย เปิดเดี๋ยวมันก็หาย เอาผ้าเช็ดก็ได้
ให้เรานั่งที่ก่อน
โอ้อยากได้แห้งนี่ล่ะอยากได้แห้งนะมันเลอะ พ่อต้องเอาทรายมาลงแล้วแม่ว่า ไหนสวัสดีค่ะสวยๆทำยังไง อยากได้ทำยังไง อยากได้ทำไง เอออยากได้มากเหรอ กวักมือกวักมือกวักมือเรียกก่อน กวักมือขอก่อนเร็ว อุ้ยแม่วาดก็จะเอาพ่อแม่วาดก็จะเอาพ่อ <laughs> แม่วาดขอเหรียญน้ำแน่ขอเหรียญน้ำแน่ก่อนนะ ดูแม่วาดก็จะเอาเฮ้ย น้องเจ๋งน้องเจ๋งให้แม่เล่นด้วยน้องเจ๋ง
อยากไงวะ
เอาให้แม่วาดเอาให้แม่วาดสิแม่วาดจะทำยังไงแม่วาดจะเล่นไหม
ให้รับได้เอากันเด้อ เอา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 
ทิ้งยางรถเลยบ่ เออ
แตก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 
ยายยายยาย
เอ้
อัตยาของน้องไม่แล้วนั่น
ของไม่นะลูกแต่ของเพิ่นแม่ได้ซื้อให้เพิ่นนะพ่อ <laughs> ไม่เอาไม่เอา
เล่นลอยแล้วแตก
เล่นดีๆเล่นดีๆ
นาตยาของน้องไม่เด้อเอ้ย
<laughs> เออ
กินยางรถเลยบ่
เอายางรถรถพ่อเอาเขาบ่เอาเลยลูกบอลน่ะ โอ้แตกแตกแตก
เอาได้
พ่อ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 ของเขาสิแตก
<laughs> เอายางก็ห่วงพอนะยางก็จะเอานะคะ <laughs> ลูกบอลก็จะเล่น
ได้แล้ว ได้ครั้งได้มาสามครั้งแล้วนะ
เอามาให้แม่วาดดูสิลูก เอาแม่วาดแล้ว
อืมอยากตัวแตกเลยอ่ะ
พูดจัง
แม่วาดว่าเขาเฮ็ดอีหยังกันวะ พอนะ
ให้แม่มา
นะ ให้เอาแต่ไม่ได้
ให้แม่วาดให้แม่วาดดูสิแม่วาดจะเล่นไหม
ว้าว
เอ๊ะ เออครับ
ตกกี่ต้มอีกแล้ว
ยังวิ่งไปแล้วจะตกน้ำแล้วแล้ว
ไปหาซื้อมาให้ก็เอาเด้อบัดนี้บ่เอ้ย มักคัก โอ้บัดนี้ว่าเป็นตาอยู่แล้วบัดนี้เอาเอาโอ้อยากได้แห้งโอ้อยากได้แห้งขอบคุณค่ะสวยๆก่อน
ต้องล่างลูกให้ไอ้เลย
ขอบคุณค่ะสวยๆก่อนพ่อเอาทรายมาลงเลยพ่อ
โอ้ยเอาให้ไอ้ลูก
ขอบคุณค่ะสว
ล่างให้กระเพื่อนลูกล่างให้กระเพื่อน
ยๆสวยๆเฮ็ดจังได
เช็ดเอา
น้อง
โอ
เจ๊
เจ๋งน้องเจ๋ง้เอามาเลย
ยอยากได้แห้งอยากได้แห้งไงสวัสดีค่ะสวยๆก่อน โอ้ยอยากได้แห้งพ่อโอ้ยแต่ละตัวน่ะโอ้ยโอ้ยอยากได้แห้ง <laughs> หาเรื่องเหรอเด้พ่อ หาเรื่องให้คนติดลูกบอลได้บัดนี้ แม่วาดว่าเขาเฮ็ดหยังกันวะ <laughs> ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว เออน่ะวื้อ หักเก่งแต่ว่า
เสียครับ
อาจารย์ครับ ตึ๊บ เออ
ได้แล้ว
แต่ไม่พ่อเจ๊
เอ้ย รับรับรับ
แตกกับวัดนี่ละลูกบอลเพิ่นโอ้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 
เอ้ยยึดตีนแล้วยึดตีนแล้ว
เอ๊ะถึงมัน
แตกแตกโอ้แตกโอ้แตกแล้วนะโอ้ยแตก พ่อ
นาตยา อันนี้เขาสนใจยังครับ
บ่พ่อเอ้ยหาเรื่องให้เขาเล่นเด้นี่
นาตยาของเพิ่นสิแตก ของเพิ่นสิแตกได้ลูก โอ้
เดี๋ยวเนี่ย
เอ้ย
แม่พี่น้องบอกว่าไม่แตกง่ายหรอก
เอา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  เอา เตะเตะลูก
เตือน ยาย
เอ้ยบ่เอาบ่เอาบ่นอนบ่นอน
อีหลาอีหลามีน้องอยู่ได้ลูก อย่าไปนอนอย่าไปนอนเล่นดีๆเล่นดีๆ
พอแล้ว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 บ่เอา
ทำไมแม่ไม่ซื้อให้เลยล่ะฮะ
พี่น้อยจะเล่นจะนอนลูกเห็นไหม ขนาดนี้ก็ยัง <laughs> แม่วาดว่าเขาเฮ็ดอีหยังกันวะแม่วาดว่า <laughs> เออ
มาเตะมาเตะ
ไอ้แม่วาดลูกไอ้แม่วาด
เขาเขาเคลียร์กัน โอ้
ก็ได้ลูกบอลของน้องใหม่นะคะยืมของน้องใหม่มาให้นาตยาเล่นคลายเครียดนะคะดูนาตยาชอบมากนะไม่สนใจยางรถเลยพ่อ <laughs> พ่อเอายางรถมาแล้ววันนี้ <laughs> พ่อแม่นพ่อสนใจ
ไม่ได้เล่นล้อเล่นยางกันเลยครับ
พ่อเบิ้งคุณแม่ พ่อเบิ้งคุณแม่เขาเฮ็ดอีหยังกันวะเขาเฮ็ดอีหยังกันวะพ่อนะ
ไม่ได้เออเอ้ย
ของเพื่อนลูกของเพื่อน
พ่อเบิ้งแม่พ่อพ่อเบิ้งแม่พ่อเบิ้งแม่เบิ้งแม่พ่อ
ของเพื่อนลูกของเพื่อน ของเพื่อนของเพื่อน ของเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนมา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  ของเพื่อนสิแตกของเพื่อนสิแตก
เล่นดีๆเล่นดีๆค่อยๆเล่น
พ่อ อย่า บอกว่าอย่า
แม่วาดเอ้
ผมขี้เกียจล้าง
ย
เอ้ยนาตยาเอ้ย อย่าเตะอย่าเตะอย่าเตะ
ผมขี้เกียจล้าง
เล่นดีๆลูกค่อยๆเล่นอย่าไปเหยียบของเพิ่น ของน้องไม้แตกแม่บ่มีเงินซื้อให้เพิ่นเด้อลูก
บอกว่าเก็บ พ่อเอ้ย
กอดดีๆกอดดีๆเฮ็ดดีๆนะเต๊ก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 
ตาเตะเตะโอ้บอกให้เตะเลย
เฮ็ดให้แตกเลยบอกด้วยนี่ของเพิ่นเนี่ย
นั่นน่ะ
โอ้ย
มันบ่แม่นยางรถนี่ล่ะที่นี่แพงไป
เอาออก
อ่ะอย่าเสียงดัง อ่ะ อ่ะอยู่ค่ะอาจารย์อยู่ค่ะ
ดูบอลเอ้ย
เย้
เอาเอาขา เอาขา ของเพิ่น ของเพิ่น พอแล้ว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 บ่ไหวบ่ไหวบ่ไหว ก็เพิ่นจะแตกครับบ่ได้แล้วบ่ได้แล้ว
เอาไว้ล่ะเอาไว้ล่ะอยากได้นะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยพ่อเอายางรถมาแล้วพ่อ แหมได้กินกล้วยแล้ว
แม่วาดมากินกล้วยเร็ว
ค่ะ คลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมครอบครัวน้องนาตยาแม่วาสนานะคะ วันนี้นาตยาได้ของเล่นใหม่นะคะ เป็นลูกบอลนะคะ <laughs> ได้ลูกบอลมาเล่นนะคะ คลายเครียดนะคะ หลังจากที่สองสาวของเราทานอาหารตั้งแต่เช้าๆแล้วนะคะ ทานอิ่มนะคะ ให้เขาได้เล่นคลายเครียดนะคะ โอ้ยอยากได้อีก อยากได้อีกบ่ยอมบ่ยอม <laughs> พอแล้วลูกพอแล้ว มันสิแตกของน้องไม้พอแล้ว ก็ไปเอาลูกบอลของน้องใหม่มานะคะ มาให้นาตยาเล่นนะคะ <laughs> ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปกับครอบครัวน้องนาตยาแม่วาสนาด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ฝากสองสาวไว้ในอ้อมใจของคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะนาตยาสวัสดีค่ะสวยๆหน่อยลูกเอาเร็วๆเดี๋ยวแม่เอาบอลให้สวัสดีค่ะสวยๆกันเร็ว ไหนสวัสดีค่ะยังไงนาตยาสวัสดีค่ะยังไงลูก ไหนสวัสดีค่ะยังไงลูกอ่ะสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะเดี๋ยวให้แล้วไหนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวยๆก่อนลูก โอ้ยอย่างนี้ล่ะยังอยู่ครบคือเก่านี่ล่ะไหนสวัสดีค่ะสวยๆ สวัสดีค่ะบ๊ายบายยังไงลูกบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ